อืม อืม ใส่หอมแดงใส่ อืมพริกอันนี้แซ่บบ่เผ็ดพี่น้อง แล้วคนอินโดนีเซียพี่น้องนิสัยดีดี อีหลีเขาให้เกียรติเราอีหลี Merry Christmas สวัสดีวันเฉลิมฉลองปีใหม่ของฝรั่งจ้ะพี่น้อง นี่เด็กน้อยก็พากันตื่นตั้งแต่ตีห้าพี่น้อง มาเปิดของขวัญตอนดึกๆ ของขวัญผู้ละชิ้นสองชิ้นสาวใต้ได้เป็นตั๋วเครื่องบินกลับเมืองไทยจ้ะพี่น้อง ดีใจหลายสามีก็ได้เป็นกางเกงว่ายน้ำแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตจ้ะ
New jumper, it looks like. Very nice.
เด็กน้อยนี่ก็ได้หลายอยู่แล้วพี่น้อง ทั้งเสื้อผ้าของเล่นตุ๊กตา ดีใจหลายพี่น้อง
<laughs> What's that, Mario?
พอตกสายๆมาจักหน่อย สาวต่ายก็มาหาย่างตลาดพี่น้องจ้า อะโวคาโดมื้อนี้หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง ห้างก็มีห้างเดียวนี่แหละพี่น้องที่มาย่าง ย่างได้คุมื้ออีหลีจ้ะพี่น้อง
มันมุ่ง ไม่ได้ไป
พ้อบักหุ่งหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องก็เสร็จสาวต่าย ก็ได้บักขามหวานมาพร้อมพี่น้อง บักขามหวานแซ่บแซ่บกล่องหนึ่ง กลับมาบ้านก็มาเฮ็ดซาวขนมจีนน้ำปลาแดกกินพี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายบ้านเฮาสู่ขู่สู่คนมาพ้อกับสาวต่ายสาวอุดรนครเผิดอีกแล้วพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อซาวขนมจีนน้ำปลาแดกพี่น้องจ้า ไอ้ พู้นน่ะ หอมสมุนไพรพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายพี่น้องเอ้ย ใส่บักขามเปียกพร้อม ขามเปียก <laughs> ซาวขนมจีนน้ำปลาแดก พริกย่างพี่น้องเอ้ย เส้นขนมจีนก็เหนียวนุ่มดีคัก ปลากระป๋อง เอาปลากระป๋องใส่นำ อืมพี่น้อง แซ่บแล้วพอดีคักบ่ต้องเติมหยังเลยแบบ พริกย่าง อืม โอ้ บ่เผ็ด เอ้าพริกย่างเพิ่นคือบ่เผ็ดปานใด มาจ้ะมามา อืม อืม ซดน้ำมันก่อนเด้อพี่น้องจ้า สไตล์มีผักหลายหลายพี่น้องมั้ง ผักอืม ใส่หอมแดงใส่ สตอมื้อนี้ขอกินสตออดบ่ไหว <laughs> อืม สตอกินโลดมะเขือ กระเจี๊ยบ อืม ได้ ถั่ว เนาะ สไตล์มีซอสเผ็ดอยู่เดี๋ยวจะเอาซอสเผ็ดมาใส่ เผ็ดเผ็ด บอกเลย เพิ่มความเผ็ดพี่น้อง เผ็ดบ่สะใจอีกนี่พี่น้อง ของอัน คนอินโดนีเซียล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ มันค่อยถูกใจสไตล์ ต้องประมาณนี้ล่ะ เป็นไงไหม อืม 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 <coughs> อืมแปลกพี่น้องจ้ะ คน อินโดเพิ่นบ่มีพริกป่นแหมจ้ะมีแต่พริก พริกผัด อืม พริกแห้งแต่ว่าผัดแล้วผัดใส่น้ำมัน สไตล์ว่า สไตล์บ่มักกินน้ำมัน อืม อืม แซ่บ ตัวอืมอืม อืม หอมแดง <coughs> อืม สะใจคัก ก่อนอื่นสาวใต้ก็ขอโทษพี่น้องเด้อพี่น้อง บ่มีเมนู เลิศหรูอลังการคือตอนอยู่เพิร์ธดอก <coughs> แนวเราอยู่เทิงเขาเนาะอาหารบ่ได้อุดมสมบูรณ์แบบอยู่เพิร์ธไงพี่น้อง เมืองเพิร์ธเมืองออสเตรเลียมันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วที่เราอยู่เราจากมา อืม แต่นี่ก็เลิศหรูสำหรับสาวต่ายแล้วล่ะ ปกติสาวต่ายเป็นคนกินง่ายเด้พี่น้อง อืม กินง่าย แต่เราเฮ็ดคลิปเราก็อยากหาแต่แนวดีๆมาสู่พี่สู่น้องเราเบิ่งแม่นบ่ล่ะจ้ะ อืม ค่ะ แบบนี้ก็แซ่บแรง พี่น้องจ๋า เพิ่นคือสิได้บุญคักเนาะ พี่คนไทยเพิ่นคือสิได้บุญคัก <laughs> เอาข้าวปุ้นให้สาวต่าย เอาข้าวปุ้นกับปลาแดกเนี่ย อืม สาวต่ายมาอยู่นี่ก็มีความสุขดีอยู่พี่น้องจ๋า อยู่กับลูกกับผัวเราก็มีความสุข อืม คือ เอฟ ซี เพิ่นว่าพี่น้อง บ่พ้นใส่มือดอกพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเข้าโรงเรียนก็สิง่าย ก็สิสำบายพี่น้อง อืม แต่ คือยากแต่นำเด็กน้อยล่ะพี่น้องจ๋า อืม เราบ่ปานใดดอกเราก็ดาย ว่าแต่มีปลาแดก อยู่ได้เบิด อืม พริกอันนี้แซ่บบ่เผ็ดพี่น้อง แล้วคนอินโดนีเซียพี่น้องนิสัยดีดี อีหลีเขาให้เกียรติเราอีหลี เขาถามว่าเจ้าเป็นคนบ้านใด สาวไตบอกว่าเป็นคนไทย อุ้ย อุ้ย คนไทยบ่จั่งซั้นจั่งซี้แบบ ยินดีที่ได้รู้จักอิหยังจั่งซี้ รู้สึกว่าคนอินโดนีเซียรักคนไทยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นมิตรกับคนไทย เขาอะให้ให้เกียรติเราว่าซั่นเถาะ นิสัยดี เขาบ่ค่อยมักการทะเลาะเบาะแว้งหรอกคนอินโดนีเซียพี่น้อง มักความสงบ คล้ายๆว่าจะมีสอง ที่สไตล์อยู่แบบมีคนอินอินโดนีเซีย คล้ายๆมีสองแบบ แบบคนที่ว่าอาศัยอยู่ในป่านะ แล้วก็คนพื้นเมืองทั่วไป คนที่อาศัยอยู่ในป่าเราก็จะเบิ่งออกเลยพี่น้องเบิ่งง่าย เพราะว่าหน้าตาเพิ่นจะออกบ่คือ บ่คือคนพื้นเมือง บ่คือคนพื้นพื้นอินโดนีเซีย คน คนอินโดนีเซียแท้แท้เพิ่นสิหน้าตาคือเรานี่ล่ะ หน้าตาคือคนไทย แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งจะหน้าตาออกแบบคล้ายๆแอฟริกาประมาณนั้นจ้าพี่น้อง ทางแอฟริกา ใช่ หอมแดง อืม มะขาม พริก อืม กินก็บ่สู้มือดอกพี่น้อง มือกินแซ่บอะ อืม ระวังพริกหน่วยนี้เด้อ เผ็ด <laughs> สไตล์บ่อยากเปรียบเทียบเลย แต่ว่าก็เว้ากันแต่เราเนาะพี่น้อง สไตล์เคยไปเที่ยวกัมพูชา เขมร รู้สึกว่าคนอินโดนีเซียสิเป็นมิตรมากกว่า <laughs> เป็นมิตรมากกว่าพี่น้อง เป็นมิตรกับคนไทยมากกว่า ด้วยเราเป็นคนไทยเนาะ เรามักอยู่แล้วยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายคน คนไทยเป็นมิตร คนอินโดนีเซียก็เป็นมิตรคือกัน คล้ายคล้ายกันกับเราล่ะพี่น้อง ครับ ผู้ใดสิว่า กินเพื่ออยู่อย่าอยู่เพื่อกิน ก็สร้างพี่น้อง สาวตายนี่ อยู่เพื่อกิน ไหมอีดีล่ะ <coughs> ก็ตัว อืม บางคนก็สิเถียงบ่ได้เด้ แต่ละมื้อรอหาแต่แนวกินเนาะแม่นบ่พี่น้อง วะ คันกินเพื่ออยู่ซื่อๆว่า เป็นหยังจะต้องสรรหากินโอมากาเสะ ไข่ปลาคาเวียร์ ทำไมเนาะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ ก็สิว่าแม่นความสไตล์เด้ กินเพื่ออยู่มันก็เป็นแค่ สุภาษิตเท่านั้นล่ะพี่น้อง คติสอนใจ ธรรมะธัมโม คนเฮาอะ บ่ค่อย พอใจในสิ่งที่ตนมีหรอก จริง ไม่ค่อย สไตล์ที่แบบ บ่ว่าแต่ผู้ใด ยังมีกิเลสอยู่พี่น้อง คันเบิดกิเลสแล้วก็ไปบวชหนีไปบวชชีเท่านั้นล่ะ แม่นบ่พี่น้องว่า <laughs> อืมเบิด แต่มีการแต่มีคำเตือนมีคติสอนใจมีธรรมะมันก็ดี มันเฮ็ดให้คนอยู่ในทำนองคลองธรรม เป็นการเตือนสติคนบางเทื่อจั่งซี้นะ บ่ให้เฮ็ดชั่ว บ่ให้เฮ็ดชั่วให้ทำความดีมันก็สังคมมันก็สิน่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืมพี่น้องไปแล้วจ้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องก็จ่มไปทั่วทีปแล้วพี่น้องจ้า ถ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเนาะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่น้อง บ๊ายบายจ้า